เอ็มมี่ สตอรี่ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่ นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ แนะนำวิธีการเพิ่มเบอร์มือถือนะคะ เบอร์ใหม่ของเราเนาะ เข้าไปใน Facebook นะคะ ให้เป็นเบอร์โทรปัจจุบันนะคะ แล้วก็เอาเบอร์โทรเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ที่เรายกเลิกเบอร์ไปแล้วนะคะ เอาออกจาก Facebook ของเรา เพื่อที่จะกันปัญหานะคะ ที่จะตามมาเนาะ ว่าเกิดว่าเบอร์นี้นะคะ ถูกขายออกไปแล้ว คนอื่นเขาใช้นะคะ เขาเอาเบอร์นี้ไป inbox กับ Facebook แล้วเขาจะกู้รหัส เขาจะสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าเบอร์นั้นอยู่กับเขาเนาะ อ่า อันนี้แล้วก็มา มาแก้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเจอปัญหานี้เนาะ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าเบอร์ใหม่ของเรานะคะ เป็นเบอร์อะไรเนาะ อ่า บางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เช็คก่อน ว่าเบอร์ใหม่ของเรานะ อ่า เบอร์ใหม่ของเรานะคะ ลงท้ายด้วย ห้าสี่ นะคะ ทำการจดไว้แล้วเรียบร้อย นี่เลย จดไว้แล้วนะ เดี๋ยวกลัวลืม อ่า ต่อมานะคะ เราก็เข้าหน้า Facebook ของเรา อันนี้เป็น Facebook ที่เราเล่นนะคะ อ่า ให้เรานะคะ ไปที่หน้านี้นะ กดตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นแบบนี้ เราเลื่อนไปข้างล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เห็นไหม กดเลย และเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่านะคะ เห็นไหมข้างบน อ่า เห็นแล้วเนาะ กดเลย แล้วเราจะเห็นคำว่ารายละเอียดส่วนตัวนะคะ เห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้วเนาะ กดเลย แล้วเราก็จะเห็นคำว่ารายละเอียดส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดเลยนะ และเราก็จะเห็นข้อมูลติดต่อนะคะ เราจะเห็นเป็นอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ซึ่งเบอร์โทรนี้นะคะ เราเลิกใช้ไปนานแล้ว นานมากนะคะ จนเราใช้เบอร์ใหม่มาเป็น สี่ห้า เบอร์แล้วเนาะ อ่า เรายังไม่เอาออกเลยนะคะ ให้ไปเอาออกซะนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำ เราลองกดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะเห็นข้างล่างนะคะ คำว่าเพิ่มผู้ติดต่อใหม่ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าทำได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งกดออกนะว่ารู้แล้ว อ่า ดูให้จบนะคะ เพิ่มผู้ติดต่อใหม่นะคะ กดเข้าไป และมันก็จะมีคำว่าเพิ่มเบอร์โทรศัพท์และอีเมลนะคะ เราเพิ่มเบอร์โทรศัพท์นะคะ กดเลย อ่ะเราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะคะ อ่ามันเป็นประเทศไทยนะคะ บวกหกหกนะคะ เราก็จะเริ่มที่เก้านะคะ เก้า สอง หก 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 สอง เจ็ด ห้า สี่ นะคะ พอเราพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะถามว่าคุณจะเปลี่ยนนะคะ บัญชีไหน Facebook หรือว่า Instagram นะคะ เราจะเปลี่ยนที่ Facebook ก็กดนะคะที่ Facebook แล้วก็กดคำว่าถัดไป พอกดถัดไปเสร็จเราก็จะรอรับข้อความที่ส่งมานะคะ รอดูซิว่าข้อความจะส่งมาไหม นี่นะคะ ข้อความส่งมาแล้วนะคะ อ่า พอเขาส่งมาเสร็จนะคะ เราก็ใส่เข้าไป นี่นะคะ เห็นไหม เบอร์โทรนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นเบอร์โทรใหม่ อ่า เห็นไหม นี่เลยนะคะ เพิ่มเบอร์มือถือ ให้เป็นปัจจุบันที่ Facebook ของเรานะคะ แล้ววิธีการเอาออก เอาออกยังไง อ่า เราจะเอาเบอร์เก่าออกแล้วนะ นี่นะเบอร์เก่าเรานะ เราก็กดจิ้มเข้าไปนะคะ มันจะเห็นคำว่า ลบเบอร์โทรศัพท์ เห็นไหมคะ อ่า ลบเลย เขาก็บอกว่าคุณต้องการลบจริงๆใช่ไหม อ่า ต้องการไหม ต้องการก็ลบนะคะ แล้วก็กดคำว่าปิดนะคะ ข้างล่าง แค่นี้นะคะ แค่นี้ แค่นี้เลย วิธีการเพิ่มเบอร์มือถือเบอร์ใหม่เข้าไปใน Facebook นะคะ ให้เป็นเบอร์ปัจจุบัน แล้วก็วิธีการลบเบอร์มือถือเก่าออกนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มอีเมลนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ เราก็กดเพิ่มนะคะ แล้วก็ติ๊กไปที่อีเมล อ่า แล้วก็พิมพ์อีเมลของเราเข้าไปได้เลยนะคะ พอพิมพ์อีเมลเสร็จเรียบร้อย เราก็ติ๊กเหมือนเดิมนะคะ ว่าเราจะเพิ่มตรงไหน Facebook ก็ติ๊ก แล้วก็กดถัดไปนะคะ เขาก็จะส่ง ส่งรหัสผ่านของเราไปยังอีเมลตัวนั้นนะคะ เราก็เอามาใส่ แค่นี้ก็จบนะคะ ถ้าเราจะลบอีเมลออกก็เหมือนเดิมนะคะ ติ๊กเข้าไปแล้วก็ลบ เนาะ ไม่ยากใช่ไหม ทำได้ ทำได้นะ อ่า แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ง่ายที่สุด โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ